สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะฮะพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีส้มตำปูปลาร้าแล้วก็
กุ้งเผา
กุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมวันนี้กินของแซ่บกลางฝนอีกแล้วคุณผู้ชม
ใช่
เมื่อกี้ไม่ตกนะครับผม
โอ้โห
เรามานั่งปุ๊บตกเลย
พายุมาอีกแล้ว
มากินกันเลยนะครับผมไม่ต้องพูดมากครับ เดี๋ยวฝนที่ทำนะครับ ฝนจะไล่ อันนี้ซีฟู้ดครับผมรสเด็ด
อุ้ยกุ้งตกมาใหม่แน่นอนแบบนี้
นี่ เมื่อคืน
มันยังข้นๆอยู่เลยอะ
ส้มตำปูปลาร้าคุณผู้ชมนี่ เราต้องรีบกินนะครับผมตอนนี้ฝนลงแล้ว
แซ่บคือเก่า
ปลากุ้งเผาของมัน ฝนก็หยุดความแซ่บไม่ได้หรอก
นั่งกลางฝนแล้วก็นั่งมาแล้ว
จ้วงครับจ้วง
ผสมตำไทยด้วยนะเนี่ย
ใช่
มันตัดกันคุณผู้ชม
ทั้งวันไม่ตก
อย่างที่เราว่าตอนถ่ายคลิปตกตลอดเลย หัวมันคุณผู้ชม
แสงอาจจะมืดมืดมัวๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม แสงแดดมันไม่มีครับผมแสงมันน้อยมากเลย มันก็จะมืดนะครับผม มืดไม่เป็นไรครับ เราชอบอยู่ในดงความมืด
แน่นอน
<laughs> มีเด้อ
เอาจะอมไหม หมกอยู่ข้างล่าง
โอ้โห กุ้งหัวยังมัน
ของสดอ่ะ สุดยอด
เนี่ยคุณผู้ชม หัวกุ้ง เมื่อคืนมาตกได้โล5
โลห้าก็ได้อยู่นะ
ได้สิ แต่เสียคือเบ็ดหัก
<laughs> ทำยังไงให้มันหัก กุ้งตัวใหญ่เกินหรือว่ายังไง
เวลาเก็บ เราต้อง ดันเข้าไง มันเลยหัก
นอนเก็บเบ็ด
แล้วเก็บปิด กระแทกแรงมาหน่อย ก็เลยหักไปเลย
นั่นแหละ คันมันเล็กอะเนาะเพราะมันหักตรงปลายใช่ไหมล่ะ
ข้อหนึ่ง
อือฮึ
เดี๋ยวต้องสั่งอะไรมาใหม่ เด้งเด้งเลยเด้งเด้งเด้ง รีบกินรีบอิ่มแล้วเดี๋ยวน้ำมันย้อยออกมาแล้ว นี่คุณผู้ชม ของแซ่บทั้งนั้นมันจะเข้าตาเรา
ฝั่งผมไม่เท่าไหร่อะฝั่งพี่เกมมีซีฟู้ดอยู่ อื้อหือเต็มถาด เพิ่มตำ
โปรแกรมวันนี้ผมคือจะขึ้นดอยไปเก็บเห็ดนะเนี่ย
อ่ะ
แต่เมื่อคืนกลับมาดึกหน่อยก็เลยตื่นไม่ทัน ก็เลยไม่ไป
อดเลย
แต่ว่าเห็ดละโงกไม่มีนะ
อ่ะ
ไม่ได้เห็ดด่าน
อาจารย์
แต่ผมอยากกินเห็ดละโงกแต่เห็ดละโงกไม่ค่อยมี ก็เลยไม่ขึ้น
ต้องไปดอยอื่นที่ไม่ใช่บ้านเราหรือมั้งหรือว่าที่มันมีอ่ะ
ไปดอยหมึง ไปเลย
อื้อหือ ไอ้อันนี้กับหัวมันแก้วเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูแสงให้คุณผู้ชมเสร็จแล้ว มันมืดเปล่า ก็พอได้อยู่นะคุณผู้ชมไม่มืดเกิน พอได้ดูได้อยู่ ก็ฝนมันตก
เมฆเยอะมากเลยนะวันนี้
ส้มตำได้กินกันเป็น6-7 คนมั้งเนี่ย ขาเนี่ย
แต่เรากินกันสองคนไง
ด่วนด่วนแล้วด่วนจับ
สุดยอด
จ้วงจ้วง คือไม่อยากเปียกแล้วคุณผู้ชมอาบน้ำมาเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนกัน
เดี๋ยวเปียกอีกก็โอ้โห
ได้เปียกอีกรอบแบบผมว่า
เป็นคนที่กิน
ตัวเบลอ ฝั่งนี้ปลาร้า
นัว
ปลาร้าแบบข้นๆเลย อันนี้เป็นแบบตำไทย
กะว่าจะกินกุ้งแบบอร่อยๆนะคุณผู้ชม
ฟินๆอะไรเงี้ย
ต้องรีบอีกแล้ว หัวเปียกแล้วเนี่ย ฟ้าทั้งโหดร้าย กับเราเหลือเกิน
ฝนตกอย่างนี้ ผมว่าปลาน่าจะขึ้นนะคุณผู้ชม หาเวลาไปตกปลาอีกคุณผู้ชม
ตกไม่หนัก ตกหนักน้ำขุ่นๆ ปลามันขึ้นดี
น้ำเยอะๆขุ่นๆนะ
อันนี้มันตกแบบเนี้ยคุณผู้ชมพร่ำเพรื่อ
ปล่อยๆ
เริ่มย้อยแล้ว เริ่มกระเด็นแล้ว ฝนปีนี้ตกแบบ แทบไม่ได้หยุดเลยนะปีนี้
ตั้งแต่ต้นฝนเลย
โอ้โห ตกได้ตกดีฝนปีนี้
สุดยอด
ไม่ค่อยหยุดเลยอะ น้ำมากปีนี้น้ำมาก น้ำจิ้มอย่างอร่อย
นะโอ้ยจะสู้ส้มตำผมได้ไง
อยากเก็บไว้ สูตรเนี้ยเก็บไว้กินกับหมูกระทะ
อร่อยจริงเหรอ ขอลองจิ้มหน่อยงั้นอ่ะ น้ำจิ้มสามรส
สูตรหมูกระทะ
<laughs>
เอา
ผักบุ้งเหี่ยว ฮะ
มันเบาให้ละ
มาแป๊บเดียวเองนะ
เบาค่อยๆแน่ ค่อยอยากจะกินมันๆหน่อยนึง ค่อยบ่อยากหีบลุก
พี่เกมเจอในหัวมันๆเลย
คนมีสมองอะ
มั่ว <laughs> อุ้ย ไม่แพ้กันดินี่ก็มีสมอง ทันตึกเลย
พระโพดมันชอบกินกุ้งจริง
แต่วันไหนที่เอาหมูมาไม่ค่อยกินเนาะ กินแต่กุ้ง
ยังไม่ได้เอา ไอ้ ทุเรียนไปให้ไอ้ตัวนั้นเลยเนี่ย มันคงหิวทุเรียนแล้วเนี่ย
น้องฝุ่นเราอะนะ
แมวอะ แปลกมาก ข้าวไม่กิน ชอบกินทุเรียน ข้าวปลาทูมันยังไม่ค่อยกินเลย อาหารมันไม่กินเลย
ปกติแมวชอบนะปลาทู กินเนี่ย แมวชอบ
ชอบกินเนื้อควาย แล้ววัวนี้อ่อม
เนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อ
มันชอบกินเนื้อ
มันชอบกินเนื้อ
เนื้อกับทุเรียน
ผลไม้มันชอบทุเรียน
ทุเรียน
แล้วก็มันชอบกินเนื้อมันอยู่เป็นแมวป่า แล้วมันอยู่ที่ห้าง
กินอาหารเม็ดไม่เป็นหรอกเนาะ
มันไม่เคยเจอแบบอาหารเม็ดเนี่ย วันนี้ก็ มากินแบบกินรีบกินเร่งนะครับผมฝนไล่นะครับแล้วก็น้ำค้างตกลงมาใส่ด้วยแล้วน้ำปลาร้าไอ้น้ำจิ้ม
กระเด็น
เข้าตานะครับต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ